เป็นเนาะ
บอติด
เขาถ่ายแล้ว
นะผมว่าถ้ายอดผมถึงสองหมื่นผมบนไว้เรียบร้อยแล้ว
อ้าวไม่เคยมีคลิปในถึงสองหมื่น
มันเต้นบ่เป็นบ่แม่นหยังดอกคนเต้นบ่เป็นเนาะ
ครับผม
ต้องหาอะไร
ผมยังไม่ติดตามยังไม่ถึงสองหมื่นเลยครับกำลังหมื่นห้า
อ๋อ
ครับผมผู้ติดตามนะครับ ผมบนไว้ว่าจะให้คุณตาหมึกเต้นนะครับ
หนูเอาอยู่เลยกู
กับลูกเคยบอก
อันนี้ยังยังลูกเขยยังยังไม่
เคยมาทำว่างตอนนี้
เดี๋ยวจะพาคุณตาหมึก ไปเต้นแล้วก็จะพาซอยจุให้กินครับผม
เอาสรุปแล้วได้ซอยจุไหม
เนื้อหยาบบ่ว่ามื้อคืน
อู้
ไม่ได้ไม่ไม่มีครับ
หยาบจน
มึงขึ้นเนาะมีดแล้วตัดไม่ขาด
นอนเจ็บท้องจนว่าโอ้ย
เจ็บท้อง
ก็ท่านลงโฆษณา
บ้านหนองเกาะก็มีขายเด้อค่ะ
นั่นปะ
แม่น บ้านหนองเกาะขายทุกวัน
อันเล่นกว้างมัน
ต้มปลาไหลก็ได้ครับต้มปลาไหล
Yes sir
ฮ้อน
นี่เด้เกลือจะเอาเกลือ
เกลือ โอ้เจ้าให้น้ำปลาไปน้ำพ่อมเลยแถมไปเลยคนขอเกลือก็ให้น้ำปลาไปพ่อมคนใจกว้างเนาะ
เป็นหยัง
ยังเนี่ย
อันนี้เป็น
น้ำจิ้ม
เป็น น้ำจิ้มขมนะครับ
หือจิ้มซอยจุ
แล้ว ซอยจุ
ใส่ใส่เสียน้ำโอ้ใส่ดี
ยายยายบ่กินบ่ค่ะ
น้ำจิ้มขม
กินเรียบร้อยแล้ว
แต่ยายเราบ่กินของดิบ
ครับผม
คือว่าเมื่อกี้ของดิบมันเป็นหยัง
มันอร่อยเกิน
อืม โอเค
เดี๋ยวอยู่ดอก
หมอเขาห้ามเมากินของดิบ
อืม
เขาห้ามเพราะหยังว่ากินของดิบมันกินได้หลายมันเปลือง
อืม
กินเป็นของสุก
มันคือเป็นรสรสดีป่ะ
หือ
ไม่มีไม่ใช่รสดีเป็นข้าวคั่วครับข้าวคั่ว
ข้าวคั่วข้าวคั่ว
ผมก็อย่างที่เคยขายรสดี
ไม่ไม่ใช่ครับ
ใส่ลายจนเกียบมันหน่อยไม่มีน้ำนะมึง
ในหมู่บ้านนี่วะ
โบ
มาซื้อมาไหม
หมอซื้อมาใหม่ตู้เมื่อวานบ่ได้บ่ได้
อืม
ซื้อมาได้
ซื้อ
อืม
หาบ่มี
ไปไปได้เอ็นมันหน่อยหนึงบ่ว่าจะเอามาอู้พี่อะทางพี่ฟัดบ่อู้
อืม
มาซัดอายไปย่างจะได้ดอกอู้
มันเก็บทองมันขึ้น
ยำจน
บ่ย่อย
ได้ต่อย่าหยังยายพอดสิริพรเนาะ
เออ มันฉีกจนฟันปลอมสิหลุดเนาะ
โอ้เราเออ เรา
ฟันปลอมแกหลุด
เรายำแล้วก็ดึงคือคือดึงอย่า
อ้าว
ฟันปลอม
พลาสติกโอ้ย
มันมีฟันปลอมอยู่บ่ บ่คือเนาะ
เออ
ใส่ฟันปลอม
เอ้ยหัวเย็นน่ะ
จ้ะ
มันฉีกจนฟันปลอมสิหลุดเนาะเออลืดอยู่
อันนี้มาใหม่ๆเลยแหละสดๆซิงๆเลย
อ่าไม่ไม่สดสด
แล้วถ้าว่ายิ่งยางสติ๊กเลยยิ่ง
เศร้าอยู่ดอก
เซาซื้อแล้ว เซาไปซื้ออีก
บ่ตอนนั้นมันไอ้
ก็ได้ส่ำนั้นแหละ
หมดไปยำหดยำเล่งอะเนาะ
ๆไม่วัน
ว่าไงนะครับ ผมกินมานานแล้วครับ
เพิ่นขายจักบาท80บาทนี่
ร้อยแปดสิบ
เออ 180 เนาะได้โลหนึงนั่นแหละ
ร้อยแปดสิบโอ้ไป
เนื้อเศษ
เออ
เนื้อเศษก็เอิ้นเนื้อ
เออนั่นแหละ
มันเสร็จ
เศษลุง
เราจะมาอุเพียนั่นล่ะเอาผักอันนั้นมาสิ
แม่น เนื้อเศษก็เอิ้นเนื้อเศษ
นั่นอาจารย์นั่นเขาเอามาโหดแล้วบ่อุ
โอ้กูได้ย่างกินนะ
ไปย่างหยัง
เมื่อคืนมาเหลือบนอเหลือบนอใส่ตามึกตอนเสาร์ดิ
ให้ซ้ำไปตัดอ้อยเนาะ
ว่าเหลือว่ะ เอาไปเลยครับ เอาไปเลยครับ
มัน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 ก็หยาบโพดมันก็เป็นเนื้อสุกแบบ
บอกินปุ๊บแล้วมันจะดีดเอาปากกันนะ
อันนี้อยู่เนาะ
นี่ครับ
ยับอิงยืด
อืม
ถ้าคุณกินแล้วคุณต้องชิมนะครับ FC เอามาให้นะครับ
สองหน่วยแล้ว
บอก
อู้อยู่บ้าน
อันเดียวกัน
บอก อันเดียวกันไหมครับ
แม่น
อยู่บ้านบ่อึด
เพิ่นเอาไปให้สิบลูก
บอก บอก แล้วให้พ่อตาดีกว่าครับพ่อตาจะมากินทีครับ
กินได้อยู่บ่
เฮ้ยเหลือติ
เหลือสิ
อย่างเดียว
เหลือแต่เปลือกครับ แกเหลือแต่เปลือกนะครับ แกไม่กินเปลือกนะครับ
เขาเรียกว่าตักบาตรจะถามพระใส่บาตรจะถามพระ
ไตโมไตโมก็กินไปแล้วได้ลูกหนึ่งก่อนเสียนี่
เพิ่นนี่นะ
โอ้ยแตงโมกินอยู่วะ
นี่แหละ
ก่อนจะกินข้าวเนี่ย
อืม
เกือบหมดแล้วครับเสบียงนะครับที่มานะครับ ที่แรกมาเต็มรถนะครับ เดี๋ยวนี้เบาบางแล้ว
อย่าเอากลับมันหนัก
อืม
ไป
นี่ครับเหลือแตงโมสองลูกนะครับ
นั่นดีกินครับ
มันกินให้หมด
เสือสีชมพูเลยนั่งนั่งนั่ง
สองคนน่ะลูกหนึ่งอ่ะ
นั่นก็อู้กินเก่งอีหลีเนาะ
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ๊ย
อืม
ว่ากินเลยกินเลย
เอาผู้ใดขี่สั่งมาให้สามสาว
อันนี้น้องอยู่บ้านน้องอีดำ
อืม
ตอนน้อยร้อยโล
เอามันผูกว่าน้ำกันไปได้ป่ะครับ
เด้อ
อืมสามตัว
นี่นะ ผูกได้อยู่
แต่มันสิหาว
ผูกน้ำกันได้อยู่
มันห้าวมันห้าวนะครับ
แต่ยาน
กินเด้อนายจอยเอ้ยอิ่มเอาเลย
ยานอยู่สบายสบายนะก็เลยแย่
อืมเดี๋ยวมันหาวเนาะ
ไข่ย้อยร้อยล้าน
อืม
ก็เสียงเนี่ยนะโอ้ยก็พาดเนาะ
มันหาวนี่ก็ มีโอกาสเนาะ
ตัดอ้อยตัน
เอา
แม่น
ไปเบิดเลย
ตัดอ้อยตันตัวตะกี้เขาปีเลี้ยงลูก
เอ้า แล้วคุณไม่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 สอบถาม ไม่สอบถามคุณตาคุณด้วยพ่อตาคุณด้วยนะว่า นักแกประสบการณ์เยอะเลยแกเคยไหม
ถามลูกว่าไปตัดอ้อยตันเลี้ยงมันจังซี่เออหกปีน่ะ
แมนโบ แจ็คแมนโนแมนนะเว้ย
นี่นั่นเนี่ยถามมันว่ามันนั่งอยู่
อิ่มแล้วเด้อ ก็เบิดตัวอย่าง
ตัดอ้อยตันแล้วจังค่อยมาเลี้ยงงัว
เอาไปทุกอย่างตัวอยู่ เลี้ยงงัว เด้
เออซื้องัวเลี้ยง
กินข้าวเสร็จมาดูคุณตาหมึกกินกินข้าวเสร็จ
โอ้โห
คือสิบ่มีหม้องอยู่ดอกพ่อหนูเพิ่นบ่มีหม้องใส่หรอ
อืม
กินจนหุ่นเปลี่ยนเนาะ
เปลี่ยนหมดแล้วครับลำบากมานานนะแกว่า
มาอยู่กับเสียบอยไม่ได้ดอก
โอ้เสียไว้พากิน
ตาหมึก
โอ้ก็มีเบื้องหลังดีเนาะฮะมีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ ทำให้ผมก็อิ่มอกอิ่มใจไปด้วยครับ อิ่มท้องไปด้วย
หมดเลย
กิโลหนึ่ง
เอาผมเป็นคนออก
กิโลหนึ่ง
ไผเป็นคนเฮ็ดให้ย่าบ่
พาหะนะครับ
FC เขาบอกว่าคนไหนอยากกินปลาไหลดึงอยู่บ้านลุงลือ
โอ้เมียนบ่
อืม
ลุงลืมมีปลาไหลบ่คะ
นี่
มีอยู่บ่
เขาขังไว้
มัน
โอ้ยังแม่นบ่แม่นวะ
อยู่
เอาไฟกันเลยระวังยาต่อยเขาพี่สิง
บางผู้เพิ่นไปอันนั้นเนาะข้อยก็บ่ฮู้เนาะ
ไปลูกก้อนแพ้
ไปงานสร้างสุรินทร์
โอ้เขากินโดน
เออ
ได้
แล้วเนาะ
คือพิชนะแล้วบางเลยว่ากินหลังมูแล้ว
ยังไง ว่าเกี่ยวต้องส่งเงินมาก็
เออ
การนาลำไยไปซื้อกับข้าวมา
กินโลดตามสบายเลย
เออโอ้สุดยอด
กิน
มาเที่ยวทง
เออ
ไม่ค่อยเกี่ยวเนาะ
อืม
ส่งเงินมาให้ซื้อกับ
โอ้สุดยอดเนาะ
เออ
ข้อยก็ได้กินอิ่มกินเต็มกันยังเจ้านี่ตัว
เดินดูน้ำ
เอาแล่นส่งเสบียงเนาะอย่าอยากโอ้ต้องไปถามตะมึกเออ
นี่ผักกระเดายังแสบผักนั่นก็แสบนี่
แม่ว่าแกว่าคุณตะมึกอยากกินอะไรโอ้บอกว่าตะก้อยเนื้อเนาะ
มันออกหวานๆไหม หอมๆนะ
แล่นไปจัดให้แกอีก
ข้อยก็
ฮะอยากกินต้มเป็ดอะไรสิพาแก
เด้อน้ำล้างมือทั้ง
เออ
ซื้ออีกสิ
เออแม่ใหญ่พ่อแก้วเราอยากให้เรากินเนาะ
อืม
จัด
ก็ไปถาม
ถามก็ได้ย่ำแล้วย่ำอีกอยู่โอ้
FC ชื่ออะไรนะ
ข้อยก็เกรงใจเพิ่นเนาะ
อืม
เอ๊ะช่างมันไว้ก่อน
เว้าเล่นๆซอยจุก็จัดอา
เอาลูกพี่
มาให้
ลังวางไหมอะ
เอาเขาอยู่แล้วเด้ถูกแล้ว เขาเบิ่งอยู่
โอ้กินไปกินมา
อันนี้กินอีหลีอันนั้นกินอีหลีน่ะกินทั้งต้นเลย
สร้างหิ้วเขา
ข้างเงาเนี่ย
ปลาต้องทำช้า
อะไร
ว่ามีเรื่องพลอย
ๆ อะ ขอคำโตๆค่ะ
ลาบเลือดโจโจะ
ไม่มีเลือด
เอ้าไม่ใช่ส้มตำ
ก้อย
ฮะไม่ก้อยเลือดโจโจะตอนนี้ผมก็มีเพื่อนร่วมวงครับ แต่ว่าไม่ได้รับเชิญต้องไล่ออก
ไม่ได้รับเชิญ
มันเป็นอะไรที่ชิลมากนะครับ
แล้วเราก็จะพาช้างไปเล่นน้ำแล้วก็
นี่สุดก็เหลืออยู่คนเดียวนะครับ
ลงไหนอยู่บ่
เหมาเลยครับ
ได้ว่าวิวงามดีตัว
มันบุกแล้ววะ
โอ้น้ำน้ำไหลลงไปทางใต้
น้ำไหลลง
มึงกันมากเต็มเลย เต็มอ่าวเลย
คนใจมองนี่ยังไงไงปลาอีหยังใกล้ๆกับปลาเมืองจันทน์ไป
ออกเสียงเลยอุ้ยเออเสียงเสียงเลย
ผู้ใด
งาน
ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ การเกษตรนะครับ
บ่เป็นหยังดอกเฮาบ่ได้หุ่งจีวรเป็นหู
เขาบึงแคคตัสมึงอะว่าอยู่ขายเอฟซีเนาะ
วันนี้นะ
เออเขาจะไปซื้อแคคตัสประกัน
ตอนก็ไม่สะดวกขาด
<laughs>
ไม่ตายพอดี
อะไร
เมื่อวานนี้ขาย
เราอันที่โต๊ะขายหมู่บ้าน
ใครบอกว่าบอกเพื่อนว่ามันยังไม่ออกล่าครับพี่
เราเรียนที่ได้ออกล่าท้าพิสูจน์มันนี่สินอนแต่เว้นแล้วก็
อยากได้เป็นคนด่าไว้
ไปพัฒนาหัวเลย
การมื้อนี้เขาสิพาเจ้าไอ้อันนี้เด้
เออ
อืม
โจโจ
ไอ้บอกยังไงเด้อ
ผมไม่ว่างนะครับ
เนี่ย
เอาอะไรว่าว่า
เอาอีกแล้วเด้อการจะได้หนีตัวเร็วเถอะการนี่
เด้อจอยสิพาไปเด้อผู้นั้นผู้นั้นแห่งฝันบ่ดีเว้าเรื่องจังซี่แหม่ก็ว่าไปเฮ็ดเว้าไปทุกที่ทุกแดน
นี่บอกข่อยสิว่า
ฝันเห็นผู้ชายเฒ่าๆเหี่ยวๆแหม่
นั่น
เออไม่ยิ่งเฒ่าๆเหี่ยวๆขอเขาไปอยู่ในบ้านแหม่เฮาเว้ากัน
ไผเผา
เดี๋ยวคุณตามหมึกไปแก้เคล็ดนะครับ คุณจะเอาผลไม้ไหมครับ
บ่บ่
เดี๋ยวผมอยู่บริการให้เพราะว่าผมแผนกบริการนะครับ
ว่าเป็นพัน
อู้
เป็นร้อยปีบ่ได้บ่
อืมจัก
โอ้ยพันปี
บ่ายสิบ่ายสามหมดเด้อสิ
โอเคครับท่านผู้ชม
เทียบเลยใบ
เอ่อคนรอบข้างเริ่มกดดันแล้วครับ โดยเฉพาะเมีย
ใบสอง
แม่บ้านแม่บ้าน
ใบสองครึ่งกำลังใบสองครึ่ง
บ่แม่นหนูหนูว่าหนูสิเข้าไปในเมือง
เดี๋ยว เอ่อ
แม่บ้านแม่บ้าน
ไปอีกเดนั่ง
คำนี้ฮะ
สรุปสรุปสรุปวันไหนครับ
เอาโอ้ย
อิ่มเลยพอแล้ว
ยามแลงเดี๋ยวค่อยไปรับ
เออ
ถ้าเข้าไปเร็วก็เสร็จเร็วอะ
ไปฮับลูก ดึกเลยเด้อมัน
อือหือลาบเลือดโจ๊ะโจ๊ะ
มันกินก่อนให้มันกินก่อนเปล่าเป็นหยังท่านบ่ายสามง่ายหรอกต้อง
ไปดิ
ก็แนะนำนะครับ ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านจะทำกิน แนะนำให้ลวกให้สุกก่อนแล้วค่อยกินฮะอันนี้เป็นการกินแบบชาวบ้านชาวบ้านของภาคอีสานครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมครับ สวัสดีครับ